ข่าวดังในแวดวงสังคมชั้นสูงของเวียดนามยามนี้ คงหนีไม่พ้นงานวิวาห์ของนางแบบสาว Linh Rin กับนักธุรกิจหนุ่ม Phillip Nguyen ซึ่งจะจัดพิธีขึ้นที่โบสถ์แห่งหนึ่งใจกลางกรุงมะนิลา เมื่อต้นปีทั้งสองเดินทางไปฉลองวันครบรอบกันที่ดาลัด ความรักของพวกเขาผ่านช่วงเวลาท้าทายถึงขั้นเกือบจะเลิกรากันไป แต่แล้วพวกเขาก็ตระหนักว่าขาดกันไม่ได้ Linh Rin บอกว่าตอนนี้เธอเชื่อใจคนรักของเธออย่างสนิทใจแล้ว ส่วน Phillip Nguyen ก็ยอมรับว่าแฟนสาวได้เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตบางอย่างของเขาทำให้ทั้งสองเข้ากันได้มากขึ้น เหตุผลที่บ่าวสาวเลือกจัดงานสมรสที่ฟิลิปปินส์เนื่องจากว่าฟิลิปเคยไปใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่ที่นั่น เขาอยากได้ความรู้สึกที่อบอุ่นเหมือนบ้านเก่าระหว่างจัดงานสำคัญ และงานนี้ทั้งสองยังเตรียมของขวัญสำหรับแขกที่เชิญไว้ ห้าร้อย คน มูลค่า สองพัน ล้านดองเวียดนาม หรือราว สองจุดเก้า ล้านบาท ขนส่งล่วงหน้าไปยังมะนิลา ทางเครื่องบินและเรือ เป็นของขวัญที่เจ้าบ่าวผูกโบด้วยตัวเอง พร้อมเรื่องราวความรักของเขาและเจ้าสาว หลังจากนั้นทั้งสองก็จะกลับไปจัดงานวิวาห์ตามประเพณีอีกครั้งที่โฮจิมินห์ซิตี้